ภารกิจตามหานะครับได้รับแจ้งจาก สายนะครับว่าพบเจอตัว ตั้มวังดูนะครับผมก็งานยุ่งมากมีหลายเรื่องนะครับก็ ต้องมาปวดหัวกับอีกเรื่องนะฮะที่ไม่เป็นเรื่อง และด้วยความห่วงใย หลายๆอย่างครับเพราะว่ากลัวจะไป ติดกับคนอื่นอีกนะฮะอยากให้เขาได้เข้าสู่วิธีการรักษาที่ถูกต้องนะฮะ น้องน้อง เราจะให้รถแล้วครับอ่ะ ง่ายเลยดิตอบ นะ
ง่าย
ฟังไอ้เด้อ ทุกคนเขา
ผมไม่อยากเป็นภาระอ้าย
บอลมันบ่แม่นว่าเป็นภาระผู้เดียวตอนนี้มึงกลายเป็นมันเป็นภาระสังคมเพราะด้วยโรคของโตเข้าใจบ่ คันโตเป็นโรคปอดบวมโรคไข้โรคไอ มันบ่ได้น่ากลัวเลยเข้าใจบ่น้อง โตโตต้องมองมองมิติของการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นนำ เอาสิถ้าทุกไอ้ตัดสินใจให้โตออกไปเลยโดยไม่ต้องรับการรักษา โตสิไปอยู่ใสโตต้องให้คำตอบไอ้สิ อ่าอ่าตอบตอบไอ้ ให้คำตอบไอ้ไอ้สีเวลต้องห่วงเมื่อกี้ไอ้ให้ค่ารถไอ้โอนมาให้เขากดให้แล้วแม่นบ่ห้าร้อย
ห้าร้อย
เขากดให้แล้วแม่นบ่
ห้าร้อยครับ
เออห้าร้อย เอาโตสิไปอยู่ใส
ไปอยู่น้ำพ่อมันทำอยู่สอเขมราชก็เลยครับ ไอ้เพิ่นเป็นหมอยาสมุนไพรเนี่ยครับ เพิ่นขายยาอยู่วัดแจ้งครับ
มึงลงเขามาห่มหน่อยก่อนดิ ลงมานั่งมาห่มก่อนถือกระเป๋าลงมาเออ ไปว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง หนีโรงพยาบาลมา ลูกสาวมารักษา
บ่ได้เป็นโควิดเนาะ ผมไง ที่ว่ามีหม่องแจ้งเหรอเสีย อ้ายฟังผมหน่อย ประตูสองชั้น
อืม
อยู่คนเดียว
อะไรก็
ประตูสองชั้นอยู่คนเดียว
นั่นเขาคือกระบวนการรักษาโตต้องเข้าใจโตพักอยู่ในโรงพยาบาลแน่นอนไอ้ว่าโตวันไหนพักอยู่ในเรือนจำเลย
ก็มันบ่มีหม่องแจ้งก่อนมันแจ้งผมสิบเจ็ดเที่ยคืนเดียว แจ้งแจ้งแจ้งไม่ได้ไม่ได้ก็แจ้งแจ้ง ใจผมไปแล้วครับ
เข้าใจไอ้เข้าใจ โตเข้าใจว่าน้องลาว่า เฮ็ดจังไหนก็ตามสร้างหมอคือเขาอยากให้โตหายไอ้ก็อยากให้โตหายเข้าใจบ่ คันโตไปเนี่ย ปัญหามันเกิดกับผู้อื่นแน่นอนมันบ่มีไผหรอกในประเทศไทยจะดูแลมึงคือกูตอนนี้ เออเข้าใจบ่ กูเป็นห่วงมันใหญ่ค่าหมอค่าจ่ายค่ายงค่ายากับไอ้เพื่อจัดการให้อยากกินปิ้งไก่อยากกินเจียวไอ้ก็จัดการให้ เอออันนี้โตหนีออกมาสิคันโตมีญาติพี่น้องมาดูแลไอ้บ่ห่วงเลยตอนนี้โตบ่มีญาติพี่น้องมาดูแลคนเส้นเป็นญาติก็คือไอ้มึงเข้าใจว่าไอ้บ่ เออ
ผมไม่อยากรักษาแล้ว
เอาสิ มันสิมีทางไหนที่ดีกว่านี้บ่ที่แบบว่าโตไปแบบที่ให้คนเขาหูว่าโต เป็นจังซี่อยู่ตอนนี้คือยังคนอยู่ทั้งรถสองแถวเขาก็บ่จักได้ว่าโตเป็นหยัง
หัวหัว
อ่า ไอ้ญาติมันสิเกิดปัญหากับคนรอบข้างนะไอ้ห่วงห่วงทั้งโตห่วงทั้งคนรอบข้าง เอาไหนดีน้อง นี่มองไปวะล่ะมันบ่มี ไปก็ต้องไปเป็นปัญหาเขา
สองเข็มนานเนาะ
อืม ต่อสายไอ้คุยเด้มองปลายทาง
ไม่บอก
อ่ามาก่อนเขาว่าโอเคจะดูแลแค่ไหนไอ้สิปล่อยตัวไป เอาสายเอาเบอร์มา นี่คือไหม
พ่อสมุยครับอยู่วัดแจ้งนะครับ เมื่อยไอ้ พ่อ
ฮัลโหลเป็นเบอร์พอสมุยวะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเลี่ยนสายพอสมุยครับ
ครับอย่างน้อครับอาจารย์ครับ
อ่าผมจอห์นนี่มือปราบเด้อครับท่านพ่อ ผมได้เบอร์จากตั้มวังดูเด้อ ว่า อ่าละ
ครับ
เดี๋ยวพ่อนี่คือเขาเป็น
เป็นพ่อคุณทำ
เป็นพ่อบุญธรรมของตั้มวังดูบ่ครับ
ใช้ใช้ต่อครับ
หมายถึงอ่ะ
ก็หูก็ค่อยดีครับ
ฮะฮะ
หูหูก็ค่อยดี
ฮัลโหลพ่อได้ยินผมบ่
ได้ยินครับ
คือนายสายชนนะนะนายสายชนหรือตั้มหมอตั้มวังดูเนี่ย เจ้านี่ได้เป็นพ่อบุญธรรมอยู่อ่ะตั้มวังดูมันอ้างว่าเจ้าเป็นพ่อบุญธรรมมัน
เมื่อคืนนี้ผมก็ไปนอนครับ
ไม่ใช่ครับ
เอ้าเขาคือบอกว่าไม่ใช่เหรอที่นี่
ไปนอนอยู่เมื่อคืนนี่ครับ
ครับคนละที่ครับ
บอกเอามึงมาคุยดิ เอาเดี๋ยวกูปิดแมสก่อน นะว่า
ไป
ไม่ใช่ครับ
พ่อได้ยินผมวะ ตั้มนี่เนี่ย
เออได้ยินอยู่แต่ว่า มันบ่แม่น พี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานแต่ว่า
นั่น
บอที่ผมไปนอนเมื่อคืนนี่ไง
อ่า
คือ มันเป็นหยัง
บ่
บอผมสิผมสิไปนอน
เจ้าสิรับเบิ่งมันบ่หรือจังได
สิไปอยู่
บ่แล้วครับผมบ่ได้เกี่ยวรับเบิ่งได้ผมบ่ได้มีอิหยังได้
เนี่ย ก็ถึงว่าตอนนี้มันหนีออกจากโรงพยาบาลมันว่ามันสิไปหาเจ้าสิไปนอนน้ำเจ้าข่อยก็เลยโทรหาเจ้าไง
เออเข้าใจ
ผมก็บอกเพิ่น
ผมผมสิมี
เอาเอาเป็นว่าเราเอาเป็นว่าเราบ่ฮู้เรื่องเด้อต่ำเด้อ เอาสรุปแล้วนี่คือคืนนี้บ่ให้มันไปนอนนะหรือให้มันไปนอน
บ่ต้องครับบ่ต้อง
อ่าบ่ อ่าเขาบ่ให้ไปนอน เอา เข้าใจแล้วแม่นบ่ที่นี่เราเฮ็ดจังได มีทางเดียวน้องอ่ะที่มึงจะอยู่ดีสบายที่สุดก็คือกลับสู่โรงพยาบาลที่เก่า
โบสบายหรอก
ฮะ
ผมเหลืออีกพวกกี่มือผมเชื่อผมนี่ปอดมัน ไอ้ต้องโทษทางหมอพิบูลก่อน ปอดมันใส่บ่ได้ ปอดพังหมดแล้วปอดพังหมดแล้ว ผมท้อตั้งแต่ปอดพังหมดแล้วเอาแปลว่าไม่หายใช่ไหมครับใช่ เพราะว่ายาที่นี่ไม่มีต้องไปยาโรงพยาบาลใหญ่สั่งประเทศประเทศนอกมา ไอ้ท่อปะ ของ
ไอ้ก็เข้าใจมึงเบิดนั่นแหละตอนนี้แต่ด้วยโรคของมึงเข้าใจว่าน้อง มันเป็นโรคโรคติดต่อ
เพราะนั้นผมจะไปนครปฐม
ไปเห็นยังเยอะนครปฐมเลยนี่ยังไกลพอดี
โรงพยาบาลผมก็กลับแล้ว ไม่ผมก็กลับ ผมเมื่อยไง ฉีดยาตายผมนะ
เบอร์โรงพยาบาลกับแจ็คเสียกูต่อคนยัง เอาเอามาสรุปกันเลยดีกว่า โตจะเอาจังไหนดีกับชีวิต มานั่งนี่เอานั่งกูก็ปวดขากูก็เมื่อยไปหลายเรื่อง
อืม ต้องไหนผมไปขายที่ก็ได้
สายทีจังไหนมึงไปเขาก็
โยนที่ห้อง ของเตอร์เนี่ย เสียปูไปดู เสียปูไปไปใต้ที่ผม
ปัญหามันสิเกิดกับคนอื่น อ๋อเบื้องต้นก็คือปฏิเสธการรักษาเป็นบ่
แม่นบ่
ปฏิเสธการรักษาเนาะ และแท้ที่ไปยังบ่รู้ว่าจะไปไสเป็นบ่
ครับอ้ายว่านี่บ่ให้ผมไปนี่ผมสิไปสายสี่
ฮะ
ขึ้นกรุงเทพคือเก่า
ที่ไปสายสี่โอ้ยกรุงเทพผลมาที่นี่ เมื่อยน้ำ
นั่งรถเองก็ใส่แมสใส่หยังบ่นั่งรถไฟ
ปวดหัว จักแนวใดจักจะจังใด
ผมเหนื่อยแล้วอ้าย เข้าใจอ้ายอยู่อยากให้ผมหาย
แม้ได้ห่วงห่วงทั้งโตห่วงทั้งสังคมคนรอบข้างนะเข้าใจบ่
ครับ ห่วงอ้ายอยู่ แต่ว่า ร่างกายมันบ่ไหวจิตใจมันบ่ไหว คือ คือเรื่องมันต้องผูกคอตายตลอดมันต้องผูกคอตายตลอด
ฮัลโหล
จั่งซี้
เออนี่ไอ้ไอ้เจอโตแล้วเนี่ยแต่กับปฏิเสธไอ้บ่อยากเขาไปรับการรักษาแล้วน้อง เฮ็ดจังไดดี น่าขอคุยกับคุณหมอดิอืม
จับผมเข้าคุกก็ได้ เดี๋ยวผมก็ไปฆ่าตัวตายคือเก่า บอกคำนี้
จ้ามาจากไหนคะ
อ่าตอนนี้ผมเจอน้องเขาแล้วครับอยู่น้ำกันนี่ตอนนี้แต่น้องเขาก็ปฏิเสธการรับรักการการรักษา
จ้าอ้ายบ่เป็นหยังหนูแจ้งความไว้ตามอันนั้นแล้วก็เฮ็ดตาม ขั้นตอนของหนูคือแจ้งความรายงานผู้ตรวจการนะคะเรียบร้อยแล้ว
อืม
แต่ที่นี่ก็จะเป็นอ่า หมออนุหมออ่าจำหน่ายคนไข้แบบคนไข้หนีกลับนะอ้าย
อืม
จ้าจ้า
เอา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 เป็นว่าตอนนี้คือผมคุยคักแล้วเด้อน้องเขาปฏิเสธบ่บ่บ่รักษาเนาะเฮาก็เฮ็ดได้ทำซ้ำนี่เนาะเอื้อยเนาะ
บ่มีหยังแต่ว่าคะ แม่นแม่นจ้า
อ่าก็ซ้ำนี่แล้วแล้วแต่เขาแล้วเนาะต่อจากนี้ไปผมก็
จ้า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 
ใจผมก็ว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นทานบักอย่างคักแล้ว เฮ็ดจังไดได้เนาะเขาบ่อยากรักษาแล้วก็ปล่อยเขาเนาะเอื้อยเนาะ
จ้า จ้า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 ขอบคุณหลายๆค่ะจ้าจ้าค่ะสวัสดีค่ะจ้า
อ่าอ่าขอบคุณหลายๆ ครับครับขอบคุณเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนำโอเค ก็เอาเป็นว่า โทรปฏิเสธเนาะ เอาเป็นว่า แล้วแต่เส้นทางน้องละกัน ขาดเหลือหยังเป็นหยังเบอร์ไอ้มึงมีแม่นบ่
อืม
จดไปบ่ เบอร์นี่กูแล้วเขาบอกหัวสร้างแล้วถิ่มแม่นไป เออจดเบอร์กูไว้ติดโตมีอยู่บ่
เนี่ย
ใจเอามาเบิ่งนี่กูห่วงมึง
ครับ
เออนี่คือเบอร์ไอ้ เมื่อกี้ไอ้ส่งค่ารถแล้วแม่นบ่
ครับ
ไอ้โอนเงินมาให้ผู้คนบ่พอโต
ห้าร้อย
ห้าร้อยเนาะ ไปซื้อของซื้อน้ำกิน ขาดเหลือบ่พอจังไดโทรหาไอ้เด้อไปขอให้โชคดีไว้ไปตามทางกูก็เฮ็ดเต็มที่แล้วล่ะ โอ้ย คุณนะเห็นรถ อ๋อมีหยังโทรหา นะ มีหยังโทรหาตาเหลือยังโทรหาผมมีเงินก็โทรมานะโทรมาเด้อไอ้เป็นห่วงเด้อน้องเด้อ โชคดี อ่าโทรหาไอ้ ผมมีเงินใส่ก็โทรมายายโอนให้ โอเคไปโชคดีเอาตามนั่นแหละไอ้ห่วงมึงเด้อ ห่วงจนวินาทีนี้จนวินาทีสุดท้ายที่มึงปฏิเสธการรักษาเด้อโอเคไป ชีวิตไปชีวิตมากเว้ยไม่จำเป็น นี่ออกจากโรงพยาบาลมา แต่ละน้องน้องกันที่ไหนเนาะ ไอ้น้องคนนั่งอยู่ที่ไหนล่ะ ไอ้ขอบคุณหลายเด้อ มาพอพอดีเลยมั้ง เออขอบคุณหลายแต่กดตังค์ให้น้องเลยเนาะโอเค อ่ากระสรุปแล้วก็เขาปฏิเสธการรักษาครับ อ่าเฮ็ดดีแล้วที่สุดได้ซ้ำนี่ละก็ถือว่าซอยเขาได้เต็มที่ซอยชีวิตเขาได้เต็มที่เดือนกว่ารักษาสุดท้ายเขาเขาหนีออกจากโรงพยาบาลมา ก็เฮ็ดยังไงได้ คุณหมอก็บอกว่าปล่อยเขาก็แล้วแต่ ตามยถากรรมครับโอเคครับผมเบียกหลายภารกิจหลายไปโอเล่เราไปทำงานต่อ